เลยลูกผมติดเลย
อืมอื
อืมหนูกินเหรอหนูกินรังนกได้
ม
หมดแล้ว
ไหมอ่ะ หนูกินได้ไหมล่ะ
แม่
เด็กเด็กกินได้ไหมพ่อ
นี่จ้า
เด็กกินไม่ได้
รังนกกินได้
เหรอ
แต่แมนมันจะไม่กินมันคาว
ไหนเดี๋ยวยายอ่านก่อน
มันข้าวที่ร่างนกมัน
ผสมน้ำตาลกรวด
แฟนได้ปวด
ดูก่อนเด็กกินได้ไหมแม่งบ่เห็นตัวน้อยโพด
โอ้ย เออค่ะ
เออ
โอ้
กั้นใจกึบมากิน
เนี่ย
นอนย้ำขึ้นกัน
ด้วยนะ
ย่า
เลยนอนกินอันนี้ได้คือมงเก่าด้วย
ไม่ไม่กัดนานแล้วนะ
ไม่จีไว้
ใคร โอ้โอ้โอ้
อ่ะเดี๋ยวดิ
ไปที่ทำไม
อย่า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 ทำน้อง
เออเออเออที่กัดพี่ทำไม กัดกัด
ทำไมพอกับทำไมพอ
กัดพี่ทำไมหือ
เอามาย่าดูกันตรงไหนเอามาย่าดู
กับ
กัดพี่ทำไม
สิ
กัดพี่ทำไมเดี๋ยวเลย
เอามาย่าดู มาทางนี้มาทางนี้
กัดผมอะเนี่ย โอ้โอ้เจ้ากาแฟคอย
แม่หนูไปแก้มาแล้วตอนตีไหม
อืม อืมอย่าตีน้องนะ
เดี๋ยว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 
อย่าตีน้องนะ
ท่องหลายๆตัวใส่ท่องกอไก่ให้ยายฟังกันน่ะ
ก็ไก่เอ้ยตัวไก่เอ้ยตัวไก่เอ้ย
อ่า
กอไก่ขอไข่
ขอไข่อะไร ขอ ขอไข่ในเราขอขวดคนเว้าไปเลยดิมึงสาวขอขวดของเราขอควายเข้านาคนว่า
ขันเอาอยู่ภาษาแล้วเป็นดังเหรอที่เนาะให้แกไปทิ้งให้ย่าเนี่ยเลยคนเก่งมาก
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเพชรโอ้เพชรเก่งมากโอ้ทิ้งขยะนะคะลูก
โอ้ ยน้องเพชรไปเก่งแท้ไปทิ้งขยะนะคะ จ้า
มีหัวได้
อ่า
ไม่มีไม่มีหมดแล้วย่ากินหมดแล้วไปทิ้งขยะไป ไปทิ้งขยะไปเลย
อยากให้หลับตาก่อนย่าหลับตายังย่าย่าหลับตา
อันนี้มันก็หมดแล้วลูก หมดแล้วย่ากินแล้วเอาไปทิ้งมีแต่ขวดเปล่า เอาเอาเอาย่าหลับตาแล้ว
ตอนนี้ย่าแตนกับ
เฮ้ย
ตอน
ขยะอยู่
ยายแตน
นี้
ไหนเนาะ
อยู่บ้านกรุงเทพเหรอ
ตอนนี้
โอ้ยหลับตาแล้ว
คะจ้า
โต
จ้าจ้าไปเลยย่าหลับตาแล้ว
เจ้าโบทิ้งขยะเลยค่ะหลับตายังย่าหลับตาเออหลับตาแล้วถึงขยะหรือยังนะเออยาย
ทิ้งขยะหลับแล้วหลับแล้วนี่ ทิ้งขยะขยะ
เออทางนี้ค่ะทางนี้ขยะทางนี้ค่ะถังขยะอยู่ทางนี้ค่ะ
หลับแล้วหลับแล้ว เออหลับแล้วเก่งแท้
จ้า โอ้โห
โอ้ยหา
แตกซะเนาะแตกซะเนาะแตกซะเนาะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
ไม่ไม่โอ้
โอ้
อันนี้เลยอันนี้อะไรทำอะไรเนี่ย นี่นี่ทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้นี่ ไม่ได้นะ มาโยนใส่ยายไม่ได้นะจ้าก่อน โอ้ขอโทษก่อน
อืม
ไอ้นี่ทำยังไงทำสวยๆสิไหนไหน ไหน ขอโทษยายก่อนเมื่อกี้นี่
อืม
จ้า